ขึ้นปีใหม่ขอให้โชคดี ปีนี้พี่น้องทุกคน มีความสุขทั่วทั้ง ตำบล อย่าเจ็บอย่าจน ทุกคนเดินทางปลอดภัย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลหัวรอที่เคารพรักในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปีพุทธศักราช 2567 นายกนพคุณแถมพยัคฆ์นายกเทศมนตรีตำบลหัวรอขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงมีโชคมีลาภคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาประสบความสำเร็จในชีวิตเดินทางใกล้ไกลขอให้ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุเฉลิมฉลองเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ด้วยความสุขทุกครอบครัวสวัสดีปีใหม่ 2567 จากใจนายกนพคุณแถมพยัคฆ์นายกเทศมนตรีตำบลหัวรอพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลปลัดเทศบาลพนักงานและเจ้าหน้าที่เทศบาล
สวัสดีต้อนรับปีใหม่จะทำอะไรให้เจริญเจริญทั้งหน้าที่การงานการเงินขอให้เจริญเงินทองมั่งมีจากใจนายกครับท่านให้มีเงินล้านได้เป็นเศรษฐี ปีใหม่ของไทยปีนี้ ปีใหม่ของไทยปีนี้ให้โชคดีโชคดีนะเจริญเจริญ
อากินดีอยู่ดีและขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ
มอบสิ่งดีปรีเปรมเกษมศรีพบสิ่งดีสุขสวัสดิ์พิพัฒน์ผลพรปีใหม่ให้สุขถ้วนทุกทุกคน พรมงคลให้พร้อมพรั่งยั่งยืนนานพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ปี 2567 นี้นายกและทีมงานขอส่งความสุขให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขสดชื่นสมหวังค้าขายมีกำไรเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีโชคมีลาภตลอดปีนี้และตลอดไปขอให้ผู้สูงอายุคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้ามีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานไปนานๆนายกและทีมงานจะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืนสวัสดีปีใหม่ให้ล้ำเลิศล้วนก่อเกิดสิ่งงดงามตามประสงค์สุขภาพแข็งแรงแกร่งดำรงให้มั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืนนาน สวัสดีปีใหม่ 2567 จากใจ นายกนพคุณแถมพยัคฆ์นายกเทศมนตรีตำบลหัวรอ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล พนักงาน และเจ้าหน้าที่เทศบาล
ให้ได้พบสิ่งดี มีความสุข ให้หมดทุกข์หมดโศก โรคภัยหาย ให้เจริญรุ่งเรือง และก้าวไกล ทำอะไรให้สำเร็จเจตนา ในปีใหม่ปีนี้ มีคนรัก ไม่ยุ่งยากมีคนช่วยทางซ้ายขวา ให้สมหวังดังที่คิดเจตนา งามสง่าไปทางไหน ใครนิยม
ในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2567 นายกนพคุณแถมพยัคฆ์นายกเทศมนตรีตำบลหัวรอ ขออำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง ประสบแต่ความสุข ความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน ขอให้ปีนี้เป็นปีทองของทุกๆคน จะหยิบจับสิ่งใด ขอให้สำเร็จดังที่ตั้งใจไว้ทุกประการ หากในปีที่ผ่านมามีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น ขอให้สิ่งไม่ดีเหล่านั้นผ่านไปกับปีเก่า ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีแห่งความสำเร็จ ปีแห่งโชคลาภ ปีแห่งความเจริญรุ่งเรืองของพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคน ทุกๆครอบครัว พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ จะมีผู้คนใช้รถใช้ถนนมากเป็นพิเศษ ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความระมัดระวัง อย่าประมาท เมาไม่ขับ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ สวัสดีปีใหม่ 2567 จากใจ นายกนพคุณแถมพยัคฆ์นายกเทศมนตรีตำบลหัวรอ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล พนักงาน และเจ้าหน้าที่เทศบาล
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันที่ปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน เฮ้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 สุขใหม่ทั่วกัน
รื่นเริงเถลิงศกใหม่
รื่นเริงเถลิงศกใหม่รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเฉิดฉัน
พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน
พี่น้องร่วมชาติเดียวกันขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ่ย น้อยทิ้งน้องน้อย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 ทิ้งน้องน้อย
สุภฤกษ์เบิกดิถีขึ้นปีใหม่ น้อมดวงใจตั้งจิตอธิษฐาน ให้มีสุขสดชื่น ทุกวันวาน ให้สุขสารเกษมสันต์นิรันดร์เทอญสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ในปีที่ผ่านมา นายกและทีมงาน พร้อมทั้งพนักงานและเจ้าหน้าที่ทุกคน ได้มุ่งมั่นตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ เพื่อสร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคน นายกและทีมงาน ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้ความร่วมมือกับเทศบาล ตลอดจนให้ความรักและความเมตตา กับนายกและทีมงานเสมอมา และเนื่องในโอกาสเทศกาลแห่งความสุข วันปีใหม่ ได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง มีความสุขทุกครอบครัว ขอให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพแข็งแรง และขอให้ทุกท่าน เฉลิมฉลองปีใหม่อย่างมีความสุข ขอให้ปีนี้เป็นปีทอง มีโชคมีลาภค้าขายร่ำรวย เจริญในหน้าที่การงาน สวัสดีปีใหม่ 2567 จากใจ นายกนพคุณแถมพยัคฆ์นายกเทศมนตรีตำบลหัวรอ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล พนักงาน และเจ้าหน้าที่เทศบาล
ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย พ้นไปแล้วปีเก่ายิ้มแต่เช้าปีใหม่หน้าแฉลมแจ่มใสใจมุ่งมั่นไว้รักไม่เศร้าจร
ตักบาตรทำบุญเพิ่มความอุ่น กมลด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี
ด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย